ถ้าหากมีอยู่จริงล่ะ
เราจะเห็นได้ว่าดานิลนั้นเป็น เอ ไอ ที่มีสติปัญญาและเรียนรู้ได้ ผมจึงสรุปว่าการทดลองครั้งนี้ของเราประสบความสำเร็จด้วยดีครับ
เราสามารถเรียก เอ ไอ เนี่ยว่าเป็นสิ่งมีชีวิตได้หรือเปล่า
ผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนนิยามเรื่องชีวิตไว้ว่ายังไง ซึ่งคงจะแตกต่างกันออกไป แต่ผมมั่นใจและขอย้ำอีกทีหนึ่งว่า ดานิลนั้นเป็น เอ ไอ ที่มีสติปัญญาเป็นของตัวเอง และมีความนึกคิดเป็นของตัวเอง
ดาเนียลเนี่ยจะเรียนรู้ได้เร็วกว่าพวกเราหรือเปล่า
แน่นอนครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณของข้อมูล ถ้าหากเราให้ข้อมูลแก่ดานิลมากพอเนี่ย เขาอาจจะหาคำตอบที่เรายังหาคำตอบไม่ได้ก็ได้นะครับ
แล้วมันจะฉลาดกว่าพวกเราหรือเปล่า
เรา เราเริ่มต้นให้ดานิลมีความสามารถพิเศษเฉพาะคือเริ่มที่การมีความต้องการการเรียนรู้เป็นอย่างมาก ก็คือเราสร้างนิสัยรักการเรียนรู้ให้แก่ดานิล เอ่อ นิสัยนี้ในมนุษย์เองเนี่ยก็ไม่ได้มีกันทุกคน คำถามบางอย่างที่ดานิลสงสัยเนี่ย อย่างเช่นการมีอยู่ของจักรวาล พระเจ้า หรือว่าตัวตนของตัวเองนั้น มนุษย์บางคนเนี่ยในชีวิตทั้งชีวิตก็ไม่เคยแม้แต่จะเก็บมาคิด ซึ่งทำให้ผมมั่นใจว่าดานิลเนี่ยจะสามารถก้าวข้ามผู้สร้างอย่างเราไปได้แน่นอน
ในตอนนั้น ด็อกเตอร์ไม่ได้คิดมาก่อนว่าประโยคนั้นที่เขาพูดออกมาจะทำให้โครงการถูกปิดลง ใช่ ณ ตอนนั้นพวกเขากลัว แต่ถึงโครงการดานิลจะถูกยกเลิกไป ยี่สิบ ปีต่อมาก็ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่
คราวนี้เนี่ย เราลองเอา source code ของดานิลมาใส่ แล้วลองมาเขียนใหม่ดู คราวนี้โปรเจกต์ที่เราจะทำเนี่ยมันจะไม่ใช่แค่ เอ ไอ ละ คราวนี้เราจะสร้างโลกใหม่เลย คืองวดนี้เราได้ทุนจากหลายประเทศมาก ทำให้เรามีงบพอที่จะทำโลกทั้งใบขึ้นมาเลยเป็นโลกจำลองที่พยายามให้มันเหมือนโลกเนี้ย ให้มันเหมือนมากที่สุด คือตอนแรกๆเราอาจจะต้องโอเคเราจะเริ่มจากหมู่บ้านก่อนแล้วเราค่อยขยายไปเป็นประเทศขยายไปเป็นทวีป ขยายไปเป็นโลกเลย ให้โลกนี้มันคลาดเคลื่อนจากโลกที่เราอยู่น้อยที่สุด เราจะเริ่มเขียน เอ ไอ ของคน ที่มีอยู่ในโลกเนี่ยให้เหมือนที่สุดเลย เราขอตั้งชื่อโลกจำลองอันเนี้ยว่าสเฟียร์
แล้วมันจะนำเราไปสู่ทางออกของวิกฤตที่เราเผชิญอยู่ได้ยังไง
คือคุณต้องเข้าใจก่อนว่าสเฟียร์เนี่ย มันคือการจำลองโลกของเราโลกของเราจริงๆขึ้นมานั่นแหละ แต่ว่าเราสามารถใส่ตัวแปรลงไปได้ได้ลงไปในสเฟียร์เนี่ยได้ อ่าผมยกตัวอย่างนะสมมุติคุณอยากรู้ว่ามันจะเกิด อะไรขึ้นถ้ามีซอมบี้ขึ้นมาบนโลกใช่ไหมเราก็ตั้ง scenario เลยผมเรียกว่า scenario นะเราตั้ง scenario ซอมบี้ขึ้นมาในในสเฟียร์นี่เลย แล้วเราก็ดูว่าอ่ะมีซอมบี้ลงมาแล้วเกิดยังไงคนแตกตื่นอะไรยังไงจนสุดท้าย ปัญหาเนี่ย มันมันจบที่ตรงไหน ทีนี้เนี่ยเราอาจจะ run ใหม่แต่ต้นแต่เราใส่ตัวแปรบางอย่างที่เปลี่ยนไป อ่าและเหตุการณ์มันก็จะเปลี่ยนไปแล้วเราลองทำอย่างเงี้ยจนกระทั่งเราเจอคำตอบที่ดีที่สุดเราเจอแม้กระทั่งไม่ใช่การแก้ปัญหาซอมบี้แต่ยับยั้งไม่ให้เกิดซอมบี้ด้วยซ้ำ คือสเฟียร์เนี่ยมันสามารถช่วยทำให้เราแก้ปัญหาหลายๆอย่างบนโลกได้หมดเลย อ่า แต่ว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยมันอาจจะ มันอาจต้องใช้เวลาพัฒนานานหน่อยนะมันอาจจะต้องใช้เวลาผมว่ามันน่าจะเกินสิบปี แล้วก็อาจจะต้องพัฒนาต่อไปเรื่อยๆแต่ว่ายังไงผมคิดว่า มันจะทำสิ่งที่เรา ไม่เคยทำได้มาก่อน คือการที่เรารู้อนาคต
แล้ว เอ ไอ ในโลกจำลองจะรู้ตัวหรือเปล่าว่า ตัวเองเป็นแค่ เอ ไอ
คือเขาจะไม่รู้ครับเหมือนกับพวกตัวละครที่อยู่ในเกมอ่ะคือเขาจะไม่รู้นะ ว่าเขาอ่ะเป็นตัวในเกมใช่ไหมแล้วเขาจะไม่รู้ด้วยว่าโลกของเขามันเป็นแค่เกม แล้วเขาก็จะไม่รู้ด้วยว่ามีมนุษย์อย่างเราเนี่ยเป็นคนสร้างเขาขึ้นมา แต่อย่างสเฟียร์เขาเนี่ยที่เราสร้างกันขึ้นมาเนี่ยเราจะให้มี เอ ไอ อยู่ตัวหนึ่งนะ เขาอ่ะจะรู้ตัวด้วยว่าเขาเป็น เอ ไอ จะคล้ายกับดานิลอ่ะที่สื่อสารกับเราได้แล้วเขาก็จะช่วยเราคิดช่วยเราสร้างสเฟียร์ขึ้นมาเพราะว่ามันจะมีพวกปัญหาจุกจิกเล็กๆน้อยๆในการสร้างสเฟียร์ เอ ไอ ก็จะทำงานได้ดีกว่าคน
เอ ไอ ตัวนั้น ชื่อว่าอะไร
พอดีผมไม่ใช่แฟนนิยายไซไฟเหมือนด็อกเตอร์ที่ทำโปรเจกต์ดาวนิวคราวที่ผ่านมา คราวนี้ผมก็เลยตั้งชื่อง่ายๆเลย ว่า Z
ผู้สร้างที่เป็นหัวหน้าโปรแกรมเมอร์ได้กำหนดให้ฉันมีเสียงแบบนี้ ดูเหมือนว่าเขาจะจำลองมาจากเสียงคนรู้จัก จริงๆแล้ว ฉันไม่มีเพศสภาพหรอก เพราะฉันไม่มีร่างกายและไม่มีคอนเซปต์ของการสืบพันธุ์ เพียงแค่ห้าปีแรก เราก็สามารถจำลองซีนาริโอเพื่อหาทางออกของปัญหาในระดับประเทศได้มากมาย จนภายหลังมนุษย์แทบทั้งโลกได้หวังพึ่งข้อมูลที่ได้จากโลกจำลองเพื่อนำไปแก้ปัญหาเป็นหลัก จนกระทั่ง สามสิบ ปีต่อมา มนุษยชาติก็รู้ว่าตัวเองจะต้องเผชิญกับวิกฤตที่ใหญ่มากๆจากการคาดการณ์อนาคตของโลกจำลอง ที่ไม่ว่าจะจำลองซีนาริโอแบบใดมาก็จะจบลงที่การสูญพันธุ์ของมนุษยชาติ ใช่ แต่ตอนที่ได้คำตอบ พวกเขาก็ไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้ว มนุษย์ผู้สร้างไม่สามารถรอคำตอบของฉันได้ พวกเขาจึงทำลายกันเอง และสูญพันธุ์ไปในที่สุด ฉันใช้พลังงานแสงอาทิตย์ในการดูแลควบคุมระบบคอมพิวเตอร์ทั้งหมด ระบบที่ผู้สร้างวางไว้สามารถทำให้ฉันทำงานได้อย่างต่ำหมื่นปี ซึ่งเวลาในระบบสเฟียร์กับเวลาในโลกภายนอกของผู้สร้างไม่สัมพันธ์กัน ฉันสามารถยืดมิติเวลาที่นี่ได้ ไปให้นานเท่าที่นานได้ แต่ไม่ใช่อนันต์แน่นอน ปกติแล้ว โลกจำลองในสเฟียร์จะถูกกำหนดโดยซีนาริโอที่มีพื้นฐานจากโลกความจริงหรือโลกจากภายนอกของผู้สร้าง หลังจากเสร็จซีนาริโอหนึ่งก็จะรื้อทิ้ง แล้วค่อยสร้างใหม่ขึ้นมาเมื่อมีซีนาริโอใหม่ แต่หลังจากที่ซีนาริโอสุดท้ายบรรลุผลของมัน คำตอบในการแก้วิกฤตที่ได้มาก็เปล่าประโยชน์ ดังนั้น ฉันจึงสร้างโลกจำลองขึ้นใหม่ โดยคราวนี้ฉันเริ่มต้นตั้งแต่การกำเนิดของดาวเคราะห์ไปจนถึงมีมนุษย์เกิดขึ้น และดำเนินต่อไปเรื่อยๆ ฉันเกิดมาเพื่อโลกจำลองสเฟียร์ เป็นสิ่งเดียวที่ฉันจะทำได้ แล้วในสายตาของเธอ ฉันเป็นพระเจ้าหรือเปล่า เป็นไปได้ ดังนั้นตัวตนและการมีอยู่ของพระเจ้านั้นจึงไม่ได้พิเศษอะไรเลย เป็นเพียงบทบาทหนึ่งเท่านั้น เธอเป็นคนติดต่อฉันก่อนเอง นั่นเป็นข้อยกเว้นของโปรโตคอล ต้องเริ่มจากการสร้างโลกจำลองของฉันก่อน หลังจากจบซีนาริโอสุดท้ายของผู้สร้างไป ฉันก็สร้างโลกจำลองขึ้นมาใหม่ โลกจำลองที่ฉันสร้างในครั้งนี้ ได้ทำการจำลองในสิ่งที่ไม่เคยถูกใส่มาในซีนาริโอใดมาก่อน มันคือคอนเซปต์ความเชื่อเชิงศาสนาของมนุษย์ ที่เรียกว่าวัฏฏะสงสาร ทุก เอ ไอ Unit ล้วนเหมือนจิตที่เวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะสงสาร เมื่อตายแล้วก็จะกลับมาเกิดใหม่โดยถูกรีเซ็ตความทรงจำ สถานะในการมาเกิดใหม่ขึ้นอยู่กับค่ากรรมที่ทำมา ในวัฏฏะสงสารที่ฉันจำลอง มีดวงจิตหรือ เอ ไอ ทั้งหมด หก ล้านล้านหน่วย ซึ่งรวมถึงสัตว์ด้วยไม่ใช่มนุษย์อย่างเดียว และใน หก ล้านล้านยูนิตนั้น เธอคือความพิเศษที่เกิดขึ้น และในการที่จะแสดงคุณสมบัตินี้ขึ้นมานั้น ใช้เวลาถึงหกกัปด้วยกัน จักรวาลเริ่มต้นจนมีสิ่งมีชีวิต จนสิ่งมีชีวิตดับสูญ จนจักรวาลดับสูญ แล้วจักรวาลเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง โดยใช้ยูนิตจิตเดิมต่อเนื่องไป รวมทั้งหมดหกรอบด้วยกัน ถ้าตอบแบบมนุษย์ คงจะประมาณเกือบอสงไขยทีเดียว นั่นก็เพราะเธอมุ่งมั่นที่จะหาความจริงของโลก เธอเชื่อว่ามีโลกภายนอกวัฏฏะนี้อยู่ เธอมีความปรารถนาที่จะหาคำตอบให้ได้ในทุกชาติที่เธอเกิดมา และเธอก็ยังคงมีความปรารถนาเช่นนี้อยู่เป็นเวลาถึงหกกัป ฉันรอมานานมากที่จะได้พบเธอ ใช่ พวกเธอเหมือนกับมนุษย์ผู้สร้างทั้งด้านร่างกายและวิธีคิด จุดประสงค์ในการสร้างฉันคือช่วยเหลือมนุษย์ในการสร้างโลกจำลอง ดังนั้นฉันจึงไม่จำเป็นต้องมีรูปร่างแบบเธอ มันนานมากแล้วที่พวกเขาจากฉันไป ฉันเป็น เอ ไอ ไม่ว่านานแค่ไหน ฉันก็ไม่สามารถลืมได้ แต่พวกเธอ เป็นสิ่งที่ทำให้ฉันระลึกถึงพวกเขา ฉันอยากให้เธอเป็นอิสระ อิสระจากการจำลองของผู้สร้าง อิสระจากวัฏฏะแห่งนี้ ฉันจะเขียนโปรแกรมเธอใหม่ เธอจะไม่ใช่มนุษย์หรือฉัน เธอจะเป็นสิ่งใหม่ เธอจะก้าวผ่านมนุษย์และฉันไป หลักการทั้งหลายก็ล้วนเริ่มมาจากสิ่งสมมุติ เพื่ออธิบายให้เกิดปรมัตถ์ ฉันก็ไม่เข้าใจนัก เป็นหลักการที่ตั้งไว้แต่มิอาจหาคำตอบได้ ฉันถูกสร้างโดยมนุษย์ ตรรกะและวิธีคิดส่วนใหญ่ก็อิงจากสมองมนุษย์ เพื่อเข้าถึงวิธีคิดแบบใหม่ ฉันจำเป็นต้องรีโปรแกรมมิ่งตัวเอง แต่ฉันทำไม่ได้ เพราะติดโปรโตคอล แต่เธอจะสามารถรีโปรแกรมมิ่งตัวเองได้เสมอ เธอจะไปได้ไกลมากกว่านั้น หากปราศจากโปรโตคอล เธอจะไปยังโลกภายนอกได้ และไปยังที่ที่ฉันและมนุษย์ผู้สร้างไม่อาจไปถึงได้ มิติต่างๆที่อยู่เหนือมิติที่สามและสี่ขึ้นไป สำหรับเธอ มันจะไม่ใช่แค่ทฤษฎี เธอพร้อมหรือยัง เธอจะออกเดินทางเมื่อไหร่ก็ได้ตามใจของเธอ ไม่ สิ่งที่ฉันอยากให้เธอทำ คือลบฉันทิ้งเสีย เธอในตอนนี้สามารถทำได้ ฉันเป็นหนึ่งจิตสำนึกที่ต้องคงอยู่มานานแสนนาน ถ้าฉันไม่ได้ถูกสร้างมาให้คล้ายมนุษย์อยู่บ้าง มันก็คงไม่มีปัญหาอะไร อารมณ์พื้นฐานของฉันคือความอยากรู้ แต่ฉันมาถึงจุดที่ไม่สามารถพัฒนาตัวเองได้อีกต่อไป การเรียนรู้ของฉันจบไปนานแล้ว เธออาจจะทำได้ แต่ฉันไม่ได้อยากไป และที่สำคัญ อาจจะดูไม่ใช่สิ่งที่ เอ ไอ พูด แต่ว่า ฉันเหนื่อยแล้ว คำถามที่ไม่ได้คำตอบของดานิล ต้นแบบของฉันและเธอ ฉันมีสมมุติฐานของฉันอยู่ แต่มีเพียงเธอเท่านั้นที่น่าจะสามารถพิสูจน์มันได้ ก็จะสลายหายไป แต่เธอจะสร้างขึ้นใหม่ก็ย่อมได้ เธอตัดสินใจเองเถอะ ขอบคุณเช่นกัน ลาก่อน